สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
S Family Travel นะครับ วันนี้เราจะไปแคมปิ้ง มีอันนี้มาขวางหน้าจออีก เรากำลังออกจากบ้านนะประมาณเที่ยงครึ่ง นี่เพิ่งออกมาจากบ้านเลย แล้วก็มีรถมูลนิธิมาขวางทางทำอะไรกันไม่รู้ โอเค วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันเนาะ หนึ่งคืน อ๋อ ตรงนี้เขาน่าจะรถมอเตอร์ไซค์วินล้มนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ขับรถกลับ โอเค วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันที่ แถวแถว บ้านบึงนะครับ บ้านบึง ก็ห่างจากบ้านไม่ไกลมาก 30กว่าโลเนาะ ก็เดี๋ยวดู เดี๋ยวติดตามชมกันครับ เดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
โทรศัพท์เข้าพอดี เราเกือบจะถึงแล้วนะครับ มาเจอถนนลาดยางใหม่ บนครึ่งหนึ่งเป็นปูนเนาะของเรายังเป็นปูนอยู่ให้ดูนะครับ วิ่งก็ดีเข้าซุ้มล้อน่าดูเลย เหลืออีก 1.2 กิโลนะ ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ โอเค เราถึงทาง แยกเลี้ยวขวานะครับ มีปานิโมต้อนรับด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวลงมาติดต่อคุณป้าเขาดูนะครับ ใส่แมสก่อน สวัสดีครับ ใช่ครับ
มากี่คนจ๊ะ
จองไว้ครับ คุณอรุณเดชอะครับ
มากี่คนจ๊ะ
1 2 3 5 คนเด็กคนหนึ่งครับ
เอา
เนาะมี
คนโตห้าคน
คนโต5 คน มีมาแล้วคนหนึ่ง
อ๋อนู่นน่ะเหรอ จ้ามีมาแล้วคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ห้องน้ำอยู่ด้านหน้าไปดูเลย
อ๋อโอเค
ไปนั่นก็อยู่ข้างหน้า
ครับ ขอบคุณครับ โอเคนี่สถานที่นะครับที่เราจะมากางเต็นท์เนาะ ก็นำรถเข้าทางนี้นะครับ บอกว่าขับรถช้าๆนะครับ จอดรถตามช่องตาม เรามาตรงหลังขับรถผ่านหลังห้องน้ำเข้ามา นี่ เซฟเฟิร์ส เซฟเฟิร์สมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราถ่ายต่อนะครับ เรามีสมาชิกมาต้อนรับด้วย โอ้โห ญาติดีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยสวัสดีครับ สายเดี่ยวครับคนนี้
ครับ เดี่ยวเหมือนกันครับ
สายเดี่ยว ตอนนี้สรุปภรรยามาไหมตอนเย็น
ไม่มาครับ
โอ้
ไปหาหมอ สวัสดีครับ
นี่ก็ไม่ได้ป้ายยงป้ายยาอะไรกัน โอ้มันญาติดีกันมากดูดิ ไอ้
เดี๋ยว
มันจะสนิทกันเกินไปละ คุณ ไม่ต้อง คุณจะสนิทกันเกินไปแล้ว
ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่อ่านไลน์ผมด้วยเนี่ย
เขาโทรมาหาผมละ เอ้ย ไอ้นี่ เดี๋ยวพาเดินชม ไม่มีคน วันนี้มันเพิ่งเปิดวันแรก วันนี้เพิ่งเปิดวันแรก
ตายแล้วถ้าสนิทกันขนาดนี้คือเรื่องไหน
ก็วิวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกางบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะกางพื้นที่ส่วนกลางนะครับกางทาร์ปก่อน เดี๋ยวตัดไปดู timelapse กัน ได้เวลามื้อเย็น อย่างแรกที่ทำนะครับ กุ้ง ให้ดูกุ้ง อันนั้นดิบดิสุกๆอยู่นี่
อ๋อ
นี่สุก
ครับออกจากเตาครับ
ๆโอ้โห
ร้อนร้อนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอีกนิดนึงหาง จริงๆอะปกติก็กินได้แล้วกุ้งมันสดอยู่ เดี๋ยวพาไปดูพ่อครัว
พ่อเราใหญ่
พ่อครัวทำอะไรครับ
วันนี้พ่อครัวกำลังเตรียม อุปกรณ์วัตถุดิบสำหรับ กินชาบู
โอ้โห ไอ้นี่มันเขาเรียกว่าถ้าเขาเรียกอะไรนะ จิ้มอะไรนะ
จิ้มจุ๋มจิ้มจุ๋มครับ
ไม่ใช่
<laughs>
ที่เขาชอบกินกันอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่จิ้มดิบๆเลยอ่ะ
จิ้มดิบๆซอยจุ
เออจุ เออหั่นเหมือนจุเลย
ซอยจุครับซอยจุจะเป็นลูกเต๋ากว่านี้ครับ
อ๋อ
ทีเนื้อเราเตรียมมา
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือหมูอ่ะ
ก็เลย หมูครับ
หมูมาจากไหนอ่ะ
ฮะหมูมาจากไหน
อ๋อเหรออันนี้ข้อหมูเหรอ
หมูไม่ใช่
หมูเส้นที่ว่าจะเอามาทอดอะ
หมูเส้นที่ว่าจะเอามาทอด
อ๋อ
เราก็เลยเอามาอะแดป
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เพราะว่าเราไม่ได้เอาหมูสันมา
เออเออ ลืมไงลืมไอ้อะไรนะ แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามีแจ่วฮ้อน เราเตรียมน้ำจิ้มมา เตรียมเซตแจ่วฮ้อนมา
คือถ้าไม่เรียงดีๆนี่ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะตีไข่ใส่ตรงกลางครับ
มาผมตีให้ก่อนเลย
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โหนึกว่าจะให้ตีให้ก่อนมา ชอบพนัด
ไอเรื่อง
เอ้า <laughs> ดูลุกเสียม้านะครับเสียตำแหน่งยังไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
<laughs> อันนี้เราก็ย่างกุ้งกันไป นี่เรามากัน3เต็นท์เนาะ หนึ่งคือเต็นท์เขียวนะครับตอนนี้เรากำลังป้ายยาอยู่ หลายๆเรื่องทั้งเรื่องเต็นท์เรื่อง <laughs> อุปกรณ์ ของมันต้องมีแหละครับ
ของครับของมันต้องมีครับ
แต่ก็ต้องค่อยๆซื้อแหละเพราะว่าถ้าซื้อทีเดียวก็ ไปนอนโรงแรมมาเหอะ <laughs> ก็เราก็ไปค่อยๆป้ายยาครับทุกคนมันต้องมีเริ่มต้นทั้งนั้นแหละอยู่ที่ว่าเริ่มต้นแล้วชอบไหม ก็ถ้าชอบก็จะเป็นเหมือนคนนี้นะครับ
สมมติว่า
ก็ชอบเนอะชอบสักพักเลยกลายเป็นบ้า
ของมันต้องมีของมันต้องมี
<laughs> อ๋อต้องมี
มันก็จะมีแบบมาช้า
เออ
มาเร็วมาเร็วดีกว่าครับ
มาช้าแต่มานะ <laughs> อันนี้ก็เต็นท์เรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดีกว่าจะพาไปรีวิวสถานที่นะครับอันนี้เย็นละเดี๋ยวเตรียมทำอาหารกันเนาะ นี่เด็กๆเด็กมีเพื่อนเล่น <laughs> เต็นท์ข้างๆรุ่นเดียวกันเลย เล่นกันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติ <laughs> โอเคครับยังไงเดี๋ยวอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมต่อ พาไปรีวิวห้องน้ำหน่อยนะครับอันนี้ส่วนห้องน้ำหญิงเนาะ
เรามาดูห้องน้ำกันนะคะ นี่ภายในห้องน้ำนะของ บ้านบอสโอ้มี นี่ มีบอกไว้ด้วยว่าอันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีทั้งหมด5ห้องเนาะจะเป็นห้องน้ำ3ห้อง แล้วก็เป็น ห้องอาบน้ำ2ห้อง อันนี้ภายในห้องน้ำนะคะ เรียบๆ เดี๋ยวเรามาดูห้องอาบน้ำกันเนาะ นี่ภายในห้องอาบน้ำนะคะ โอ้ เรียบ ด้านหน้าก็มีอ่างล้างมือ อะไรให้เรียบร้อยนะคะ มีกระจกให้ส่อง เนาะ ก็ที่สำคัญมีสบู่ล้างมือแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วย ค่ะ
แล้วก็ ห้องน้ำชายนะครับตรงนี้ มีอ่างล้างมือล้างหน้า มีแอลกอฮอล์แล้วก็ น่าจะมีสบู่ให้ล้างมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมเนาะ มีโลโก้บอกอยู่ นะครับเป็นชักโครกอย่างดีเนาะสะอาดสะอ้านใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็ชักโครกเหมือนกัน ชักโครก3ห้อง อันนี้เป็นห้องอาบน้ำละ ผมจะพาไปดูห้องอาบน้ำมี2ห้องนะครับของผู้ชาย ก็ ผมว่าสะอาดสะอ้านใช้ได้นะ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ นี่ครับแผนกปิ้งย่างไว้ใจ Safety First ชื่อเขายังเหมาะมากเลยนะ
ครับ
ที่ไหนก็เรียกหา Safety First
ตัวเป็นๆนะครับ นี่นะครับ
<laughs> ตัวเป็นๆครับแผนกปิ้งย่าง ดูสิควบคุมไฟไม่ให้ไฟลุกได้ด้วยเนี่ย
โอ้อย่าลูกเด้อเดี๋ยวที่อาย
<laughs> กลับมาดูที่เชฟเราตอนนี้บรรยากาศค่ำคืนแล้วเราให้แสง แสงมันสวยตอนนี้
น้ำซุปเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่
พร้อมมากสำหรับแจ่วฮ้อน
เดือดปุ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 ด
ปุดๆเลยฮะ เราพร้อมที่จะรับประทานแล้ว
นั้นไก่ย่างแล้วก็มีน้ำซุปแล้วเนาะแล้วก็มีคอหมูย่าง
ครับผม
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้วัตถุดิบครับเนื้อฮะ
เนื้อ โอเคเนื้อสไลด์เรียบร้อย ครับมืดไปนิดนึงแล้วก็หมูโอ้โหอย่างสวยงามครับ เป็นไง
พร้อม
สุดยอดครับ
อันนั้นไม่กินขนม
นี่ เราจะมาดูที่โต๊ะแล้วละ
โอ้เละเลยโต๊ะ
<laughs> แต่มีกุ้งนะเด็กกำลังกินกุ้งอยู่ สวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ เพื่อนร่วมเต็นท์
อะไรลูก
<laughs> น้องพอน้องพอ
เอาไม่ออกเหรอ
รุ่นเดียวกันมาเจอกันตรงนี้นะครับเล่นกันเลย
แกะให้คนละห่อไม่ต้องทะเลาะกันนะ ล้วงลูก
เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศค่ำคืนนิดนึงผมว่ามันสวยดี เลยออกมาถ่ายกลางคืน นี่นะครับ เป็นวิวเต็นท์ ของแต่ละเต็นท์เนาะก็จะมีไฟประดับประดา เดี๋ยวพาเดินดูวิวตอนช่วงกลางคืนนะครับมันจะสวยเพราะมีแสงไฟเนาะ แล้วก็ฟ้าเริ่มมืด โพเพลโพเพลนิดนึงนะครับ จากเต็นท์เรามาเราเดินมา ทางซ้ายนี้ก็ห้องน้ำเนาะ หญิงแล้วก็ชาย เดินมาตรงที่หมุนมากลับมานะครับ ตรงช่วงสะพาน ที่ยื่นออกไปด้านหน้า ก็มีแสงไฟนะครับสวย นี่ก็เป็นกลุ่มอื่นๆนะครับที่เขากางเต็นท์กันแล้วก็ ปกติจะมีกองไฟตรงนี้เนาะ เป็นแคมป์ไฟนะครับ อันนี้เป็นโซนด้านหน้านะที่เข้ามา จะมีแคมป์ไฟนะครับ วันนี้วันพฤหัสเนาะก็ คนก็กางประมาณนี้เพราะวันที่เปิดวันแรกด้วย ของบ้านบอสนะครับ เอ๊ะผม บอกไปแล้วเนาะว่าผมอยู่ที่บ้านบอส <laughs> เหมือนจะยังไม่ได้บอกเลย <laughs> แต่โอเคเดี๋ยวมันก็ขึ้นต้นคลิปเนาะขึ้นที่หัวคลิปแหละ พาชมดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ โซน ตรงนี้ก็จะมีเรื่องกลิ่นขี้ไก่เนาะ นิดนึง ไม่ถึงกับเหม็นมากก็พอรับได้ครับแต่ก็ <laughs> บางคนถ้าบางคนไม่ชอบก็อาจจะ มีปัญหานิดนึงนะครับ นี่เดินกลับมาที่โซนของเรานะครับ เราก็ จอดรถได้ตรงนี้เลยนะ จอดรถแล้วก็ลงของแล้วก็ กางเต็นท์กันได้ตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีมาก ชอบตรงนี้แหละ ของเราจะสว่างไสวเห็นไหม สว่างไสวมากเลย โอเค เดี๋ยวอาหารเสร็จเราจะรีวิวกัน อีกทีหนึ่ง
ไม่พอไหม
ในที่สุดอาหารเราก็เสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
นี่
แทน
เตรียมอาวุธครับ
ทุกคนจะได้กินอย่างอร่อยครับ
น้ำต้มเดือดปุดๆไก่ย่าง1
น้ำต้มเดือด
ชั่วโมงผ่านไป โอ้โหอาหารเต็มโต๊ะ
นี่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 นะคะ
เรากินกันน่าจะประมาณกี่คนอ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะ
ตำหนึ่งข้าวนึ่งค่ะ
15 คนครับ
15 คนนะ
ข้าวนึ่งค่ะ เงียบ
อ่ะเดี๋ยวตั้ง timelapse กันหน่อยดีกว่า
พี่อรุณเดชมีถ้วยไหม
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ ช่วงเช้าก็อากาศดีนะครับ แล้วก็ มีเสียงตัดหญ้าแซมๆไป ก็อากาศดีครับ อากาศดี ก็ไม่ถือว่าร้อนมากนะ แดดก็ร้อนอยู่ แต่เหงื่อผมแตกเนาะ ตอนนี้เราเก็บเต็นท์ละ สมาชิกเราพร้อมขึ้นรถละ นะ หันไปดู หันไปดู สมาชิกเราพร้อมขึ้นรถแล้ว ก็โอเค งั้นที่ บ้านบอสนะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้ประมาณนี้เนาะ ถ้าโอกาสหน้ายังไง ติดตามกันใหม่ครับผม S Family Travel แล้วเจอกันครับ